สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ iPad นะคะ เครื่องนี้เป็น iPad Air 4 นะคะ นี่นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ แล้วก็จะติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ นี่นะคะ เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ
มันมาจากอะไรไม่รู้พี่เผลอไปกดอะไรใช่ไหม
นี่นะคะ
อ๋อ
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ
เกมมันเต็มเลยกูกำลังไล่
นี่นะคะ
อ๋อ แต่พี่ไม่เคยโหลดเกมเลยนะลูกเขามีของเขากันหมด มันแฝงมากับอะไรหรือเปล่าไม่รู้
นี่นะคะ
เผลอกด
ทัชสกรีนหน้าจอได้
พี่ใส่กระเป๋าแล้วเดินไปซื้อของเอาพอเปิดมา อะไร
นี่นะคะ
มันตื้อตื้อตื้อแบบแล้วเขาเรียกอะไร
ต่อไปปากกานะคะ
อะไรล้าง พี่ก็ลองแคสลองรีบูทแล้วมันก็ยังไม่ได้ แล้ว แอปธนาคารก็ไม่ยอมด้วย
ปากกาทับได้นะคะ ต่อไปมาลองวาดนะคะ
ก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ ปากกาใช้งานได้นะคะ นี่ปากกาใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ปากกาใช้ได้
ลอง แอปนะคะ
ค่ะ
พอมันหายไป
นี่ หน้าจอเพิ่มแสงลดแสงได้ปรับ two-tone ได้นะคะ
แล้วเมื่อกี้พี่ต้องกดตรงไหนไม่ขึ้น
นี่อันนี้จะเป็นโหมด
ไม่
two-tone นะคะ ตรงนี้
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเข้าการตั้งค่าให้ดูนะคะ
ถ้าพี่เลื่อนเข้าแอปเนี้ยพี่กดออกเลยก็ได้
นี่เป็นการตั้งค่า
ไม่ต้องสนใจมัน
อ๋อ
มันไม่เป็นอะไร
ค่ะ
นี่นะคะ โหมด two-tone จะอยู่ตรงความสว่างตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เข้าไลน์มันเข้าไม่ได้แล้วมันจะเด้งมาเป็นโฆษณา
นี่อยู่ด้านล่างนะคะ
Shopee อ่ะ พี่ก็งงเอ้าทำไม
นี่นะคะ
ลองเข้าดูใหม่
โอเค
ได้ได้
อันนี้จะเป็นสีจอนะคะ นี่ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีเดพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ
มาแล้ว พอเข้าแอปธนาคารเป็นอย่างนี้แล้ว
ต่อไปนะคะ ลองชาร์จ ไฟดูนะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.6 นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะชาร์จไฟเข้าด้านเดียวนะคะ แล้วก็ Wi-Fi ตัว Wi-Fi ใช้งานได้นะคะ
เข้าแอปธนาคาร
Bluetooth ใช้งานได้นะคะ
กสิกร ลองเข้าดูดิ
นี่นะคะ ปุ่มล็อก
พอพี่เข้าแอปแล้วจะสแกนนะมันจะขึ้นแบบนี้เลย
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
จะขึ้นคำพูดแบบนี้แล้วโฆษณา
นี่นะคะ
คำพูดที่ว่าจะให้เรา
เข้าได้แล้วค่ะ
ปุ่มเปิดปิดกดได้
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้มันมีข้อความเด้งขึ้นมาพี่ลองเข้าดู
เดี๋ยวนะ จะให้พี่เปิดตรงไหนเดี๋ยวพี่ลองเปิดตรงไหนเมื่อกี้พี่ปิดตรงไหนลองดูทุกอย่างแล้ว
ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง
โอเค เข้าสแกนได้แล้วไม่มีอะไร
ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ
ทีแรกนะพี่เข้าสแกนปุ๊บมันอะไรมาเต็มไปหมดเลย
ปุ่มลดเสียงกดได
ว่า
้
นาฬิกาอะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ทีเทียมค่ะยังไม่ซ่อมค่ะ
เพิ่มเสียงลดเสียง
โอ้ยขอบคุณมากมาก
ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอให้รวยๆเฮงๆกิจการรุ่งเรืองสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อันนี้สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวหนูสอบ
อะไรนะ
แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
นะคะ
อ๋อไม่แล้ว
ขึ้นมา
อันนี้สแกนนิ้วไม่ได้นะคะ
เมื่อกี้หนูกดที่สามกดตรงนี้
ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ
เมื่อกี้ที่หนูเข้าไป สายข้างๆ
อันนี้จะเป็นกล้องวิดีโอนะคะ
แล้วก็เลื่อนขึ้น
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
แอปแอปลาซาด้า แล้วก็
แล้วก็กล้อง slow motion นะคะ กล้องโฟกัสนะคะ Time lapse โฟกัสนะคะ
ว่าในเครื่องพี่มี
นี่
ติดตั้งแอปไหน
กล้องถ่ายภาพ แล้วก็จัตุรัส
ไปอะมันขึ้น
นี่นะคะ
แสดงตัว S
โฟกัสนะคะแล้วก็พาโน
ตัว S เวลา
โฟกัสนะคะ
ที่จะลง Lazada ใช่ไหม พี่กดเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่า shop Lazada พี่กดออกได้เลย แล้วก็
ต่อไปกล้องหน้านะคะ
กดลงมา
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค
หา
นี่นะคะ จะเป็นกล้องหน้านะคะกล้องถ่ายรูป กล้องจัตุรัสนะคะ แล้วก็กล้องพาโนนะคะอันนี้ด้านหลัง
ถ้าเกิดว่ามันมีโฆษณาขึ้นมาใช่ไหมคะพี่กดผ่าน แต่เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นแอปที่ขึ้นโฆษณา
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค
มันจะขึ้นมาว่า
ต่อไปกล้องหลังนะคะ
ขึ้น
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค
แอปแล้วก็กดออกติดตั้ง
กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ
พี่ลองนั่งเล่นดูอีกทีเพื่อความชัวร์
นี่
ใช่ค่ะลองนั่งเล่นสักพักหนึ่ง
นี่นะคะ
ลองเลื่อนเข้าแอปอื่นดูค่ะลองเล่นแอปอื่นดูว่ามัน มีโฆษณาขึ้นไหม
นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อกี้จับมันไม่ได้